นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมอันว่านอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อะระหะโตซึ่งท่านเป็นพระอรหันต์ สัมมาสัมพุทธัสสะท่านตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ในวาระโอกาส บรรดาท่านทั้งหลาย มาปฏิบัติธรรมกัน ที่ศูนย์วิปัสสนากรรมฐาน วัดไทรงามธรรมธาราม ตำบลดอนมะสังอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ถึงจำนวน ภิกษุสามเณร หนึ่ง ร้อยเก้าสิบรูปด้วยกัน แล้วก็ อุบาสิกาก็มีร้อยเศษแม่ชี แล้วก็ อนุบาสก ที่มาปฏิบัติก็มีจำนวนหลายท่าน อาการเข้ามาหาการปฏิบัตินั้น เรามาหาที่ตัวเราเอง เพราะงั้น เราไม่ต้องไปค้นคว้าที่ไหน พอได้ยินสัญญาณบอก เวลา สัญญาบอก การกระทำแล้ว ลุกขึ้น เอามือกอดอก หรือไขว้หน้า กำหนดวิปัสสนา เดินจงกรม ไปถูที่ศาลา การนั่งทำนะ ที่ศาลานั้น ถ้ากระรุม อย่างนี้แล้วก็อากาศดีเหลือเกิน ศาลาลงธรรมศาลาลงฉันนั้น ทุกทุกรูปภิกษุสามเณรใหม่และเก่า เราต้องเจียดเวลาหาเวลา แห่งการปฏิบัติธรรม ถ้าเราไม่เจียดเวลาหาเวลาปฏิบัติธรรมแล้ว เราจะไม่มีเวลาในปฏิบัติธรรม วิธีที่การปฏิบัติธรรมก็ยังไม่ได้แนะนำ ที่ท่วนละเอียดละออ แต่ค่อยๆ ประพฤติปฏิบัติธรรมไปตามอัธยาศัย ที่บอกไว้ ในชั่วโมงแรกนี้พอขึ้นไปบนศาลานั้น เราใช้ สมิญชิเตภาษาดิเตเรียกว่า ในสัมปชัญญะบัพพะในการยกมือ คู่อวัยวะก็คือขาแขน แต่เราใช้แขนที่เราคู่อวัยวะเข้ามา การที่คู่อวัยวะนั้น เราต้องเอาข้อศอกแนบเนาะแนบกระโพก แล้วก็เหยียดปลายมือ แล้วให้กลงกับหัวเข่า มันกลงทางนั้นแหละ จะเป็นนั่งพระเพียบก็กลง นั่งขัดสมาธิก็กลง เราตั้งใจมาเท่านี้ การที่สร้างวัดใจงามขึ้น ก็สร้างเพียงเท่านี้เพียงยกมือเท่านั้น สิ่งทั้งหลาย มันก็ประกอบ กันเกิดขึ้นเอง บัดนี้เป็นเวลาที่พระคุณเจ้าตั้งใจมาแล้ว คงจะสำเร็จ ความประสงค์ ดังที่ท่านเจตนาหมายว่า เราลาราชการราชภัฏ มาสามเดือน หรือจากวัดมาสามเดือนจากบ้านมาสามเดือน ทำอะไรเราต้องไล่หลักสูตร เราเรียนหนังสือเราก็ต้องเรียนตั้งแต่ประถมหนึ่งประถมสองประถมสามไป แล้วเอาความรู้อันนี้ทบทวนใช้ได้ตลอด เหมือนการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเช่นเดียวกัน บัดนี้ เราจะมาปฏิบัติธรรม พอขึ้นไปบนศาลาแล้ว เราไม่ต้องพูดจาพาทีกับใคร กำหนดไปตลอดเวลา ไม่ใช่หมายว่าเราจะเดินมุ่งไปปฏิบัติแต่ที่ศาลาอย่างเดียว พอออกจากกุฏิเราก็เดินจงกรมเราเรื่อยมา ถึงเวลา เราก็ขึ้นนั่งปฏิบัติเมื่อนั้น ครั้นไปถึงศาลาแล้วก็เสื่อขาขวาออกไป ย่อเข่าลงไปแล้วก็นั่ง ยกมือ ทำการยกมือยังไงยังไงก็ยกมือให้ได้ซะก่อน คนที่ยกเป็นๆเข้าใจก็เข้าใจแล้ว เขาทำเก่งๆก็คืนเดียว ทำเก่งๆก็สองชั่วโมง ก็ได้รับผลตอบแทนจากการกระทำแล้ว ให้เราสังเกต ความสังเกตนี่เรียกว่ากริหรือกรอง หรือทำโดยแยบคาย อันแยบคายหรือกริกรองนั่นก็ได้แก่ความรู้สึก สัมปชาโนนี่ได้แก่ความรู้สึกอาตาปีสัมปชาโนรู้ รู้สึกในความรู้สึกนั้นในความรู้สึกของแขนที่เคลื่อนไป ในระหว่างนิ้วที่เราขยับเป็นระยะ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  พอเราจับได้ ความนึกคิด มันก็ลดลงทันทีทีเดียว ความรวนเร ความวิจิกิจฉาความลังเลก็จะได้หมดไป พอเรายกมือได้เป็นระยะระยะเรายกจริงๆพอเราเปลี่ยนอารมณ์แล้วนี่ เรากะไว้แล้ว ยกมือชั่วโมงหนึ่ง เราเราจะดูจิตก็ได้ที่ดูจิตได้เราก็ดูจิตไป แล้วเวลาเรายืนชั่วโมงหนึ่ง ก็พอดีเราเป็นกิริยาหมด เราจะยกมืออยู่สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ ยืนแล้วเราจะยืนยกมือสักชั่วโมงก็ได้ยก คือเรานั่งยกมันเมื่อยยืนยกต่อกัน ยกไปเป็นระยะ ระยะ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 ขณะหนึ่งขณะหนึ่ง เรียกว่าทำให้เป็นขานิกะสมาธิ สมาธิชั่วขณะหนึ่งชั่วขณะหนึ่ง เราพยายามยก ยกมากๆมันจะอึดอัดในหน้าอกของเรา แต่ความรู้สึกที่ปลายนิ้วมือกระทบกันระหว่างนิ้วมือทบกันนั่นแหละ แล้วก็ ความรู้สึกนั้นจะกระเทือนเข้าไปถึงในทรวงอกหรือหน้าอกเรา หรือจะออกทางมโนทางหัวตามีความวิบวับหรือกระเทือนถึง สันหลัง หรือกระเทือนถึงในหน้าอก นั่นเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา เราพยายามทำให้มาก ทำให้แจ้ง เมื่อเราทำมากๆก็แล้ว ความรู้สึกอันนี้จะไปทั่วตัว คำว่ารู้ตัวทั่วพร้อม อยู่ในฐานนั้นๆฐานสติปัฏฐาน ฐานเป็นที่กำหนด ฐานเป็นที่รองรับแห่งสติ สัมปชาโนจะมีอยู่ตามฐานเกิดตามฐานนั้นๆฐานกาย ขณะที่กายเราไหว คู่แขนเข้าเหยียดแขนออกนั่นเรียกว่ากายไหวกายเคลื่อน เราก็กำหนด ที่กายไหว ที่กายเคลื่อนนั่นแหละ แล้วก็พยายามกำหนด ยกพักเดียวก็ได้ เราไม่ได้ทุกทีหรอกนะ เผลอไปมั่งได้บ้างเผลอไปบ้างได้ไปบ้างไม่ต้องหนักใจ แต่จำนวนสามร้อยกว่านี้ เชื่อเหลือเกินว่าจะต้องได้แทบทุกรูปทุกนามทีเดียว เพราะเรามาตั้งใจทำอย่างนี้ เมื่อเรามีความรู้สึกในการยกมือมากๆก็แล้ว ถ้าพูดทั้งทางโลกก็เรียกว่าใจเต้น ถ้าพูดทั้งธรรมะก็เรียกว่ามโนสัมผัสหรือเป็นฐานจิต เราก็สังเกตดูต่อไป เมื่อดูต่อไปมากๆอาการที่จะดูมโนสัมผัสที่ใจเต้นนั้นเวลาเรายืนก็ดูได้ เวลาเรานั่งก็ดูได้ เวลาเรานอนก็ดูได้ เพราะว่าดูรวมลงที่ใจนั้น แต่ในบุพภาคเบื้องต้นนี้นั้น เราต้องสังเกต สังเกตความรู้สึก สังเกตความรู้สึก ที่มือให้ได้ซะก่อน ถ้าสังเกตที่ความยกมือได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะพลอยได้ไปหมด เพราะว่าเป็นตัวหลักอยู่แล้วสมัชชาโนเป็นความรู้สึก ก็อาศัยความเพียรความพยายาม ขอนิมนต์ขอรัตนาพระคุณเจ้า เราไม่มาลี้มาละมาซ่อนอยู่ เอาความจริงพระเก่าๆเนี่ยนะ อารมณ์ที่เกิดขึ้น เราต้องทำอารมณ์เรื่อยนะ หลวงพ่อหลวงตาหลวงน้าหลวงพี่อะไรก็ตามเถอะ ขอให้เป็นที่พึ่งของเด็กๆเณรๆ พระมาใหม่ๆพอได้ให้อารมณ์ท่านได้บ้าง ท่านสงสัยสายถามได้โต้ตอบให้ความรู้ถ่ายทอดซึ่งกันและกันได้ เราต้องซ้อมทำเราเป็นนักปฏิบัติระหว่างนี้เราไม่ใช่เป็นนักสอนนักเทศนักพูด นักศึกษาที่ตัวเราเองที่ศีลสมาธิปัญญา ให้ทำความสังเกตตัวเอง เมื่อปฏิบัติมากๆไปแล้ว เราดูที่จิต ที่ความรู้สึกที่จิต ที่มโนสัมผัสคือว่าดูทางจิต ทางจิตเรียกว่า ให้ทำความสังเกตไว้แน่นอน หากความจริงทางจิตแล้วก็ทางมือนั้น ถ้าเรายกแล้วมันความรู้สึกมันพร้อมกัน เราเห็นว่าทางที่มือดับไป แต่ทางที่หน้าอกเราก็ดับไป ไม่ว่าอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใด ที่เราเห็นดับ ส่วนนั้นก็ ถึงกันหมด ถึงกันหมดทั้งสองข้าง และดูต่อไปให้สังเกต ในเวลาเราเดินจงกรม ก็ มีเช่นเดียวกัน ในเวลาเดินจงกรมให้สังเกตดู สังเกตดูความรู้สึก ตอนเวลาเรายกเท้า ก็มีลักษณะเดียวกันกับการยกมือเหมือนกัน เวลาเราเสือกเท้าไป ให้สังเกต จะมีความรู้สึกที่ในการเสือกเท้าไปทั้งห้านิ้วเท้า จนกระทั่งเท้าลงเสมอเสมอกัน นี่การวิธีเดินนี่เราต้องเปลี่ยนใหม่นะ ไม่ใช่เลยอย่างลูกชาวบ้านหลานชาวเมืองเรียกว่าเดินจงกรม ฝึกส้นเท้ากับปลายเท้าให้ขึ้นเสมอเสมอกันทุกขณะไป เท้าไม่แบะ คนที่จะได้ธรรมะไปใช้เป็นอาจารย์เขาก็ต้องปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์พูดอย่างนี้ เพราะว่าหลักสูตรมันมีอยู่ว่า คนธรรมชาติธรรมดาเรานี้มันเดิน เดินโลภะก็เดินเร็วก็เดินจิกส้นปลายจิกปลายเท้า ถ้าหากว่าเดินด้วยโทสะ ลักษณะก็มีอยู่ว่า จะต้องลงโดยลงส้นเท้า ถ้าหากว่าเดินในโมหะก็ลักษณะปลายเท้าก็แบะออกทางสองออกจากทางทั้งสองทาง สัญชาตญาณมนุษย์เราจะต้องเดินอยู่อย่างนี้เป็นปกติ เมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้แล้ว เราก็เดินที่เส้นเดินทาง เส้นที่ทำไว้ที่ปูน นั่นเป็นการแบ่งเขตของเท้าเรา เป็นการประคอง ให้เท้าเราเดินได้ตรง เราเดินในชิน แล้วก็การปฏิบัติธรรมของเรา แล้วเวลาไปบิณฑบาต ในเวลาเดินเราจะได้ไม่เหลียวหน้าเหลียวหลังลอกแหลก ไม่เป็นพระชีกูชีเก ค่อยๆเดิน เพราะเราฝึกไว้ทุกวัน ฝึกเช้าฝึกเย็น เรามีอาการฝึกของเราอยู่เรื่อยๆเพราะซ้อม เหมือนการมีดเรารับของเราไว้คมมันมีดโกนหรือมีดเราใช้ เรารับไว้ทุกวันเราต้องการใช้มันก็คม ได้ตามความต้องการเหมือนการเดินจงกรมเหมือนกัน เราต้องการจะเดินแล้วก็ต้องเดินได้แน่นอน และอีกประการหนึ่ง <coughs> ในการยกมือนี่เป็นพื้นฐาน เราเมื่อยเราก็มายกมือเสีย ในเวลาที่เรายืน เวลาเรายืน ยืนนี่เราจะต้องกอดอก ถ้าเราจะยกมือก็ต้องตั้งใจยกมือ ยืนนะ เวลายืนตั้งสติไว้ใต้ฝ่าเท้าก็ได้ หรือที่มโนสัมผัสที่ใจเต้นก็ได้การเจริญวิปัสสนาไม่มีความสุข เห็นแต่ความทุกข์เกิดดับเห็นแต่ความทุกข์เกิดดับวูบหนึ่งหายไป วูบหนึ่งหายไปวูบหนึ่งหายไปเห็นแต่ความทุกข์ แต่ว่าทุกข์ในนี้ ไม่เที่ยง เขาเกิดวูบหนึ่งแล้วก็ เป็นอนัตตา อารมณ์อดีตอนาคต ก็เป็นอนัตตาไปด้วย ให้สังเกต ทุกรูป ไม่ว่าภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยเก่าใหม่เหมือนกัน ซึ่งเวลานี้แล้วขึ้นศาลาเลย ข้างบนแน่นนั่งข้างล่าง นั่งนั่งนั่งระเบียง ชั้นบนสองชั้น นั่งอย่างสบายตั้งใจยก ที่ไปป่วยอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพมีอุบาสิกาคนหนึ่ง ยกแต่มืออย่างเดียวประมาณรวมสองชั่วโมง แล้วแจ้งถึงมโนวิญญาณถามสอบอารมณ์ได้เลย เพราะว่าธรรมะวิปัสสนานี้ ไม่เหมือนกันเจริญสมถะ พูดง่ายๆและลงมือกระทำเห็นกันก็ง่ายๆดวงตาเห็นธรรมเห็นกันง่ายๆ อาทิเช่นอย่างพระสารีบุตร ฟังธรรมของพระอัสสชิ เพียงแต่ว่า เยธมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโต เยสัญจะโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน เป็นเสียเพียงบอกว่า ความเกิดความดับ มหาสมณะแสดงธรรมอย่างนี้ว่า ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เกิดขึ้นแล้วก็ดับ หนึ่งดับไปสองก็ปรากฏสองดับไปสามก็ปรากฏสามดับไปสี่ก็ปรากฏ สี่ดับไปห้าก็ปรากฏ เพราะสภาพเป็นการที่เกิดและดับอยู่เสมอไป เท่านี้เราก็จับความเกิดดับได้ ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งหมดที่เกิดขึ้นนสำหรับตัวเราและตัวท่านทั้งหลาย ก็มีการเกิดขึ้นมีการดับไปทุกขณะของจิต แต่เราก็ต้องทำความสังเกตเอาเองนะไม่ต้องพะวงสงสัยอะไรหรอกพระใหม่นะ สัมปชาโนคือความรู้สึก มันรู้สึกที่เนื้อในเนื้อเรานะ ไอการรู้เรายกมือละมันก็รู้ใหม่ๆก็รู้ละ แต่ความรู้สึกจะซ่อนเร้นอยู่ข้างในนั้น เป็นธรรมชาติ เหมือนกับมดไรมันตายแล้วตัวหนึ่งเราจะต้องมีความรู้สึก เราก็ดูไปตามความรู้สึกอันนั้นมันจะมีความเกิดดับ และการเกิดดับก็สังเกตด้วยว่าที่เรายกมือมีความรู้สึกเกิดดับและการนึกคิดทั้งอดีตอนาคตก็ดับไปด้วย เราก็ต้องพยายามนี่แหละ เป็นธรรมที่แท้จริงที่พระพุทธเจ้าว่า สันทิฏฐิโกผู้ใดบรรลุแล้วเห็นเอง ในพระธรรมคุณวางหลักไว้แล้วของการปฏิบัติในสัมปชัญญะบพะ คำว่ารู้ก็เห็นแตกต่างกัน สันทิฏฐิโกผู้ใดบรรลุแล้วเห็นเอง สัมมาทิฏฐิตัวปัญญาก็ต้องเห็นเอง รู้ยิ่งเห็นจริงธรรมที่ควรรู้ก็ต้องเห็นเอง แต่เห็นในที่นี้ หมายความว่าเห็นด้วยตาปัญญา เป็นด้ามนามธรรม ความดับ วูบเดียวเท่านั้น ที่พระองค์ทรงแสดงแก่สาวกที่ออกจากเมืองไผ่สาลี ใกล้พรรษาที่พระองค์จะทรงจะปรินิพพานแล้ว พระองค์มาพักอยู่เมืองเวสาลี ท่านอธิบาย เรื่องกายในกายนอกละเอียดมากเท่าที่จะจำได้ ท่านบอกว่า รูปธรรมและนามธรรมขันธ์ห้านี้ อาศัยจากมหาภูตรูปทั้งสี่ เหมือนกัน อาศัยจากธาตุดินที่สมบูรณ์ธาตุน้ำสมบูรณ์ธาตุไฟสมบูรณ์ธาตุลมสมบูรณ์ สี่อย่างนี้ประกอบกันเกิดขึ้น ชั่วขณะ ชั่วขณะหนึ่งแล้วหายไปเท่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราตรัสว่า กายใน เป็นสภาพที่เกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่ดับไป ชีติ เกิดขึ้น พังคะดับไปเท่านั้นเอง ไม่ใช่มีสัตว์มีคนมีตัวตนเราเขา เป็นสภาพที่ลอยๆกันประชุมกันเกิดในชั่วขณะที่เคลื่อนและไหวเท่านั้นเอง และเป็นสภาพที่ประชุมกันเกิดในชั่วการผัสสะตามทวารทั้งหกเท่านั้นเอง เป็นสภาพที่ประชุมกันที่ขณะเคลื่อนไหวของกายทุกส่วน เป็นประชุมกันเป็นสภาพของที่มโนสัมผัสคือการกระทบกันสลายตนะภายในกับ ภายในคืออารมณ์ ธรรมอารมณ์กระทบภายในของจิตตนเอง ท่านอธิบายให้สาวกทั้งหลายฟังถึงเรื่องส่วนกายใน กายนอกท่านก็หมายความเอาถึงมหาภูตรูปทั้งสี่ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมผสมกัน เป็นทรงร่างกายของเราสมมุติกันว่าหญิงว่าชายนั่นเอง อ่า แล้วก็ กายในท่านหมายดังกล่าวก็อาศัยจากกายนอกมหาภูตรูปทั้งสี่ก็เช่นกัน แต่เป็นอุปาทายรูป รูปที่มีอุปาทานเป็นด้านนามธรรม เมื่อท่านสาธุชนได้ฟังอย่างนี้พระคุณเจ้า บางทีก็ไม่เข้าใจ สำหรับใหม่ๆก็จับเพียงความรู้สึกเท่านั้น เป็นพอการที่เราจะจับโน่นฟังนี่มากเกินไปก็สุดวิสัยของคนใหม่ แล้วหนักอกหนักใจ ขี้เกียจขี้คร้านขี้ทำ ก็ สิ่งเหล่านี้ไม่เหลือวิสัยของคนใหม่ พระที่อยู่เก่าๆท่านก็เป็นพระใหม่เหมือนอย่างพระคุณเจ้าที่หมดได้วันสองวันนี้เช่นเดียวกัน เราไม่ต้องรู้อะไรมาก รู้ตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำให้ฟัง วันนี้ หรือเครื่องบันทึกเสียงเปิดทุกๆวันมา เราทำความสังเกต อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเรานี้ เพราะว่าเป็นที่ตั้งแห่งอารับอารมณ์แล้วก็ ระบายอารมณ์ มีเครื่องรับมีเครื่องส่ง อยู่สกลกายของตัวเราทุกส่วนนั้น ให้เราสังเกตให้ดีแต่ข้อสำคัญว่า เราจะต้องจับความรู้สึกที่การยกมือให้ได้ซะก่อน จะจับความรู้สึกที่การยกมือให้ได้ซะก่อนนะ ขึ้นไปเถอะที่บนศาลาของเรา จำนวนพระเณรทั้งร้อยเก้าสิบรูปอุบาสิการ้อยเก้า นะ แล้วอุบาสกอุบาสิกาต่างหาก สำหรับแม่ชี อาการเวลาที่เราว่าง <coughs> มีเวลาว่างเยอะ เราใช้เวลาว่าง จากระยะที่เป็นพิเศษที่เราจะต้องทำให้เป็นพิเศษ